สวัสดีค่ะวันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนซี่อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนซี่มีอยู่สองสายพันธุ์ จะมาดูวิธีสังเกต ว่าจะเหมือนไม่เหมือนกันตรงไหนตามไปดูได้เลยค่ะไป เลย วันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนสี ทับทิม แดง ทับทิมแดงแล้วก็ทับทิมชมพูว่าความแตกต่างของเขา จะเป็นอย่างไรตามไปดูได้ค่ะ เนี่ยไอ ตัวนี้คือทับทิมชมพู สะดือของเขาจะเป็นสีชมพู การ ก็ชมพูหมดเลย หูยาว หูมาดูกระต่ายเลย หูกระต่าย จะเป็นเม็ดสีชมพูคือจุดเด่นจะเป็นเม็ดสีชมพูเพราะว่าเขาชื่อว่าทับทิมชมพูใบของเขาจะยาว เนี่ยค่ะ ใบจะยาวมาก แล้วก็การ จะเป็นสีน้ำตาลมีริ้วสีเขียวเนี่ยการ จะออกน้ำตาลคลำๆนิดหนึ่ง ตอนนี้แต่ง ขึ้นมาไหม ยอดของเก่า ตอนนี้วัวใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าป้าเอียดยังไม่ป้า เก็บไว้ก่อน คอยป้าคอยเบง มาขยายพันธุ์ไหม ตัวนี้ก็คือทับทิมแดง ทับทิมแดงนี่ของเขาสะดือก็จะเป็นสีแดงลายเส้นก็จะแดง แล้วก็ เม็ด ทับทิมก็จะเป็นสีแดงคือ จุดเด่นคือ จะเป็นเม็ดสีแดงแล้วสะดือก็จะแดงการสังเกตบอนสีระหว่าง ทับทิมแดงกับทับทิมชมพูเนี่ย ก็สังเกตได้ง่ายค่ะเพราะว่า สังเกตที่สีแต่คือใบของเขาจะเหมือนกันหมดเลยหูของเขากับหูยาวเหมือนกันหมดเลยเหมือนหูกระต่ายเหมือนกันทับทิมแดงนี่ก็ ใบก็จะยาวเหมือนกัน แล้วก้องเก้าการก็จะสีเดียวกันเลย แต่ว่าเพียงแต่มาสังเกตระหว่างใบ ชมพูกับแดง อันนี้ชมพู ตัวนี้ ทับทิมแดง ดูค่ะดูความแตกต่างเลย ความแตกต่างของเขาตรงสีระหว่างชมพูกับสีแดงแต่ความสวยไม่แตกต่างกันเลยบอนสองตัวนี้ ก็จะเป็นบอนบาน ราคาไม่แรง แต่ก็ น่าเอามาเลี้ยงครับ คนไหนที่ว่า อยากจะเลี้ยง มือไม่อยากจะเลี้ยงอยากจะลองทำดูก็เอาบอนบานๆมาเลี้ยงก่อนราคาถูกๆมาเลี้ยงไว้ก่อนมาเรียนรู้ไว้ ก็เป็นรายได้อีก หนึ่งต่างในวันว่างๆเลี้ยงไว้ถ้ามีมากแล้วก็แบ่งใกล้ ก็จะเป็นรายได้เสริมด้วยค่ะ เพราะว่าก็เป็นบอนบานๆก็จะเลี้ยงง่ายก็ไม่เหมือนบอนตู บอนราคาแพงๆจะเลี้ยงยากดูแลยาก บอนแบบนี้ก็แค่ เอาปลูกแล้วก็รดน้ำ ย้ายดินแห้งแล้วก็ย้ายแจะเกินไปถ้าแจะเกินไปก็ไม่ชอบเราจะทำให้รากหนาวหัวหนาวรากไม่เดินแล้วก็จะทำให้ต้น ของเขาจะไม่แข็งแรงเขาจะไม่แต่งยอดอ้าย เขาจะไม่ได้เจริญเติบโต วิธีการดูแลของเขาก็คือแบบนี้ ไม่ได้ยุ่งยาก แดดก็เอาแก่แดดช่วงเช้าวันหนึ่งสักประมาณ2 ชั่วโมงถ้าโดนต่างวันใบก็จะไหม้เหมือนกัน ก็ใบจะไหม้ไม่สวย ก็โอเคชั่วโมง2 ชั่วโมง ฝนน้ำข้นก็เหมือนกันบางทีก็จะเป็นราน้ำข้นได้ที่ใบก็จะหนาวเป็นจุดๆก็จะทำให้เสียหายเหมือนกัน โดนก้นเยอะก็ไม่ดี เองก็ไม่ได้ เอาทางที่ดีก็เอาพอดีพอดีทุกอย่างก็แล้วกัน เนี่ยสำหรับของป้าเอียดวันนี้ป้าเอียด พามาชมนะ ความแตกต่างระหว่างบอนสี ทับทิมชมพูกับทับทิมแดงตัวนี้ทับทิมชมพู ตัวนี้ทับทิมแดง เนี่ยถ้าใครไปซื้อก็ลองสังเกตดูนะคะระหว่างสองตัวนี้ความแตกต่างกันตรงที่ชมพูอย่างเดียวลักษณะใบลำต้นเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยค่ะ ต้องไปก็สะสมมาได้หลายตัวแล้วเหมือนกัน อันนี้ที่ป้าเอียดเลี้ยงไว้ก็เริ่มจะมีแบ่งปันได้บางแล้วบางตัวอันนี้ก็คือช้างเผือกใบบัว ขยายพันธุ์ไว้เปิม เนี่ย อันนี้ก็คือ ทับทิมแดงที่ป้าเอียดกำลังขยายพันธุ์ไว้ป้าเอียดปลูกอ้วมันไว้ ถ้าใครสนใจก็ พอมีแบ่งปันให้ได้ค่ะบางตัวนะแต่ว่า ไม่มีแบ่งปันทุกตัวพอมีบางตัวตอนนี้ป้าเอียดก็ ลืมขยายพันธุ์เนี่ยดินของป้าเอียดที่ป้าเอียดผสมไว้แล้ว พร้อมปลูกและนี่จะมีใบกำปู แต่ก็ดินตุ้งที่เขาค่ายผสมสำเร็จแล้ว แต่ก็ ปุ๋ยคอกมาร่วมกัน เนี่ยใบกำปูสัก3ส่วนดิน1ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนมาผสมกัน ปลูกออกมาจ้ามมากเลย เนี่ยของป้าเอียดที่ พร้อมปลูกแล้วนี่ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยุ่งยากเลี้ยงง่าย สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาได้ค่ะไลน์ช่องนายหัวยา lifestyle นะคะป้าเอียดพอจะมีแบ่งบางสายพันธุ์ แล้ววันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้าเอียดและพี่นายหัวยาด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ บาย ขอบคุณค่ะ